สวัสดีค่ะ เรามาสปอยเรื่อง Handmade Love ต่อตอนที่ ห้าถึงแปด และเป็นตอนจบกันนะคะ หลังจากที่ท่านเทพขอให้เธอช่วยสอนบางอารมณ์ที่จะใช้เยียวยามนุษย์ หลังจากนั้นเธอก็เริ่มทำตัวเป็นกันเอง สนิทสนมจนเขาตั้งตัวไม่ทัน แล้วยังโน้มตัวมาใกล้ๆ จะหยิบเศษผ้าที่ไหล่ของเขา และมาสูดดมกลิ่นตัวของเขา ระหว่างนั้นผู้ช่วยก็เข้ามาเห็นพอดี เขาถึงกับตกใจกับภาพตรงหน้าที่เห็น ท่านเทพรีบลุกขึ้นมาอธิบายว่ามันไม่ใช่แบบนั้น และยิ่งได้ยินนางเอกที่พูดคำธรรมดากับท่านเทพอีก ผู้ช่วยถึงกับเข่าทรุด น้อยอกน้อยใจ กาลเวลาเกือบร้อยปีที่เคียงข้างกันมา ไม่เคยได้สนิทสนม พูดธรรมดาธรรมดากับเขามั่ง แต่เพราะมนุษย์ผู้หญิงที่ขโมยหัวใจท่านเทพไป ทำไมท่านถึงได้เปลี่ยนไปอย่างนี้ ท่านเทพรีบแย้งว่ามันไม่ใช่สักหน่อย ผู้ช่วยก็เลยน้อยใจ ขอลาออกจากที่นี่ แต่ก็มีลูกค้าคนใหม่เข้ามาพอดี เธอก็คือนักแสดงสาวสวย โอจีซู ผู้ช่วยชอบเธอมากๆ จนลืมเรื่องเมื่อกี้ไปเลย จีซูก็บอกว่าเธอจะต้องไปออดิชั่นงานสำคัญ ก็เลยจะมาหาชุดที่เหมาะสมกับเธอ จากนั้นท่านเทพก็แตะชุด ดูความทรงจำเก่าๆ ก็เห็นจีซูกับท่านประธาน จีซูอยากจะเล่นหนังอินดี้ที่เธอชอบ แต่ประธานก็บังคับให้ไปออดิชั่น งานของผู้กำกับชื่อดัง แล้วท่านเทพก็ถามกับเธอว่าทำไมถึงยอมไปออดิชั่น มีงานที่ตัวเองอยากทำตั้งมากมาย แต่ทำไมให้คนอื่นมาจูงจมูกเอาง่ายๆ จีซูก็ไม่พอใจ ถามกลับท่านเทพไปว่า ได้ยินว่าท่านมีพลังวิเศษ แล้วงานตัดเสื้อเป็นงานที่ท่านชอบจริงๆใช่ไหม ท่านเทพถึงกลับไปไม่เป็น และนึกได้ว่าที่ตัวเองต้องมาทำงานนี้ เพราะว่าโดนทำโทษ จีซูก็บอกว่าเรามันก็เหมือนกันนั่นแหละ ผู้ช่วยก็รีบแย้งขึ้นมาว่า ตอนเห็นเธอให้สัมภาษณ์ เธอดูดีมีความสุขทุกครั้ง ลืมความตั้งใจเดิมไปแล้วเหรอ จีซูก็บอกว่าตอนสัมภาษณ์ใครจะพูดอะไรก็ได้ และความตั้งใจเดิมของเธอมันก็ไม่มีอีกแล้ว แม้จะเคยมีตอนเด็กๆ แต่เธอก็ได้รู้ว่า แท้จริงแล้วไม่มีใครสนใจความสามารถของเธอเลย สนใจแต่รูปร่างหน้าตา และท่านประธานก็ยังย้ำว่า คนดูก็แค่อยากดูหน้าตาสวยๆของเธอ ถ้าไม่ได้หน้าตา เธอคงไม่มาถึงจุดนี้ หลังจากนั้นเธอก็เพิ่งรู้ว่าประธานคิดว่าเธอเป็นแค่สินค้าที่มีชีวิต จะปรุงแต่งยังไงก็ได้ นางเอกสงสารเธอมากๆ และอยากให้เธอเป็นตัวของตัวเอง จีซูก็บอกว่าตอนนี้เธอทำใจกับสิ่งที่เป็นได้อยู่แล้ว เธอคงไม่มีความสามารถจริงๆต่างหาก แล้วก็ขอให้ท่านเทพตัดชุดให้กับเธอ และขอเป็นสีเหลือง เพราะว่ามันเป็นสีนำโชค ท่านเทพก็ถามว่าความรู้สึกที่สูญเสียตัวตนไปมันเป็นยังไง เขาจะใช้ความรู้สึกนั้นเพื่อใส่มันลงไปในเสื้อผ้า ทำให้มันมีพลังวิเศษขึ้นมา แล้วเธอก็บอกว่ามันเหมือนกับความกลัว แล้วก็จำไม่ได้แล้วว่าตัวเองเคยเป็นคนแบบไหน จนสามวันต่อมาจีซูสวมชุดที่ท่านเทพตัดให้และเธอก็ถูกใจมันมากแล้วก็ไปออดิชั่นแต่เธอก็ต้องแปลกใจเมื่อเห็นว่าผู้กำกับดูหนุ่มและหล่อกว่าก่อนหน้านี้มากแล้วเขาก็ให้เธอมานั่งข้างๆแต่เธอกลับเห็นผู้ช่วยอยู่บนเวทีและยิ่งทึ่งที่เห็นตัวเองในวัยเด็กออกมาออดิชั่นจีซูก็ถามกับเด็กสาวว่ามาทำอะไรที่นี่กลายเป็นว่าคำตอบที่ได้รับก็คือตัวเธอมาบอกกับตัวเองว่ากำลังลืมความเป็นตัวเองไปและถามหาเหตุผลว่าทำไมแต่จีซูก็บอกว่าเธอกลัวและละอายใจที่ไม่ได้แสดงความสามารถออกมาจริงๆแม้จะอยากทำแต่มันก็ทำไม่ได้เพราะว่างานที่เธอทำอยู่นั้นมันไม่เป็นอย่างที่เธอหวังและเธอก็เลยพ่ายแพ้จนเปลี่ยนไปเป็นคนละคนและไม่กล้าจะเจอตัวตนที่แท้จริงอีกแต่เด็กสาวก็ปลอบใจเธอว่าอย่าร้องไห้และหวังว่าจะไม่ลืมตัวตนที่แท้จริงของตัวเองขณะที่จีซูกำลังอินกับความรู้สึกผู้ช่วยก็สั่งคัดขึ้นมาทันทีพีดีก็ชมว่าจีซูแสดงได้ดีมากและถามว่ามีอะไรจะติชมเด็กสาวไหมจีซูก็ถามขึ้นมาว่าเธออยากเป็นนักแสดงเพราะว่าอะไรรู้ไหมว่ามันยากมากถ้าอยากจะเข้าวงการเพราะว่าชอบการแสดงจะต้องเจ็บปวดและอาจเสียสิ่งมีค่าไปถ้ายังอยากเป็นนักแสดงอยู่นี่เป็นโอกาสสุดท้ายเมื่อก้าวเข้ามาแล้วจะกลับออกไปไม่ได้อีกเด็กสาวก็บอกว่าไม่มีเหตุผลเหมือนกันว่าทำไมถึงชอบงานแสดงแต่ก็มีความสุขที่ได้ทำมันการแสดงก็คือเหตุผลของทุกอย่างแม้ว่าคุณบอกว่ามันไม่ง่ายแต่ก็อยากจะทำมันพีดีก็ชมว่าเด็กสาวมีทัศนคติที่ดีมากพวกเราก็เคยอยู่ในวัยที่เต็มไปด้วยความหวังแล้วก็ความฝันแบบนี้แล้วเด็กสาวก็บอกกับจีซูว่าทึ่งในการแสดงของเธอมากแต่แปลกจังที่ไม่เคยเห็นหน้าเธอมาก่อนเธอจะเป็นนักแสดงที่ดีอย่างจีซูและการออดิชั่นก็ได้จบลงแล้วจีซูก็ออกมาหาเด็กสาวแล้วเธอก็ได้เห็นตัวเองมากับซูจองเพื่อนสนิทที่ใฝ่ฝันจะเป็นผู้กำกับแล้วจีซูก็บอกกับตัวเองในวัยเด็กว่าเธอจะต้องเป็นนักแสดงที่ดีได้แน่ๆจากนั้นผู้ช่วยก็เข้ามาหาเธอเธอก็ถามว่านี่มันคือความฝันใช่ไหมผู้ช่วยก็บอกว่าเขาพาเธอย้อนอดีตมาต่างหากและทันทีที่เดินผ่านประตูนี้ไปเราก็จะกลับไปอนาคตทันทีตัดสินใจหรือยังว่าจะเลือกทางไหนเธอบอกว่าเธออยากไปออดิชั่นหนังอินดี้แต่ทำแบบนั้นไม่ได้เพราะว่าท่านประธานของเธอน่ากลัวมากๆผู้ช่วยก็บอกว่าเธอมีเสื้อสีเหลืองนำโชคแล้วไงระหว่างนั้นท่านประธานก็ได้ข่าวว่าจีซูไม่ไปออดิชั่นตามคำสั่งแถมยังได้รับข้อความจากจีซูว่าเธอขอลาออกท่านประธานก็โมโหหนักมากก็เลยโทรหานักข่าวกะจะส่งข่าวทำร้ายจีซูแต่ว่าจู่ๆไฟก็ดับลงทีละดวงทีละดวงแล้วท่านเทพก็มาจัดการเธอเธอก็ตกใจมากๆเขาบอกว่าตอนนี้นรกมันว่างเปล่าเพราะว่าปีศาจอยู่ที่นี่กันหมดแล้วประธานถามว่าเขาเป็นใครกันแน่และลุกจะหาเรื่องเขาเขาใช้พลังบังคับเธอให้นั่งลงแล้วเหวี่ยงเธออย่างแรงแล้วก็บอกว่า มนุษย์ที่ใช้มนุษย์ด้วยกันเป็นเครื่องมือก็ไม่ต่างอะไรจากปีศาจมีอำนาจแค่นิดหน่อยแต่ทำตัวอย่างกับพระเจ้าประธานก็ขู่จะแจ้งตำรวจแต่ท่านเทพก็สั่งให้ปล่อยจีซูไปไม่งั้นจะได้เห็นว่าเทพจริงๆมันเป็นยังไงส่วนจีซูก็รีบไปงานออดิชั่นหนังอินดี้และได้เจอกับซูจองผู้กำกับหนังเพื่อนของเธอสมัยเด็กและแล้วชุดของจีซูก็วาบหายไปจากหุ่นเป็นอันจบภารกิจสรุปว่าจีซูไปออดิชั่นไม่ผ่านแม้ว่าเพื่อนจะเป็นผู้กำกับก็ตามท่านเทพก็บอกว่ามันก็ยุติธรรมดีอยู่แล้วไม่ใช่ว่าเป็นเพื่อนกันก็จะได้งานมาง่ายๆแล้วท่านเทพก็ถามกับผู้ช่วยว่าเพราะว่าเขาถูกลงโทษทำให้ผู้ช่วยต้องมาทำงานนี้ไปกับเขาด้วยใช่ไหมแต่ผู้ช่วยกลับย้อนถามว่าให้ถามตัวท่านเองว่าความจริงแล้วท่านอยากจะทำเสื้อมนุษย์ต่อไปใช่ไหมเขาก็ได้แต่นั่งคิดในขณะที่นางเอกรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างก็หันไปเจอกับเทพีเทพีก็พูดกับเธอว่านี่เป็นซารังสินะจนวันต่อมาแม่ก็ส่งข้อความมาบอกนางเอกว่าจะมาหาที่ร้านเธอรีบไปขอลากลับก่อนเวลาทั้งท่านเทพทั้งผู้ช่วยก็ต่างบ่นกันยกใหญ่เธอก็ขอร้องเธอก็ขอร้องว่าให้เธอไปเถอะแล้วเธอจะทำงานชดเชยให้แต่จู่ๆผู้ช่วยก็บอกว่าเดี๋ยวจะทำงานแทนนางเอกเองให้รีบกลับไปเถอะเธอถึงกับงงแล้วก็ถามว่ามีเรื่องอะไรดีๆเกิดขึ้นหรอเขาก็บอกว่าขาดลูกค้าอีกแค่คนเดียวเองแล้วเทพีก็กำลังจะมาหาและยกโทษให้พวกเราแล้วนางเอกก็ตกใจมากและนึกได้ว่าเธอคงได้เจอเทพีเมื่อวันก่อนแน่ๆเธอก็ถามท่านเทพขึ้นมาว่าจะไม่ได้เจอกันแล้วและไม่กลับมาอีกแล้วหรอท่านเทพก็บอกว่าเดี๋ยวเราค่อยคุยกันเธอก็สงสัยว่าจะเอายังไงกับร้านนี้จนผู้ช่วยไล่เธอรีบกลับไปเธอก็ออกไปแบบผิดหวังจนท่านเทพต่อว่าผู้ช่วยที่พูดเรื่องนี้ออกไปจากนั้นนางเอกก็รีบไปโทรหาแม่บอกกับแม่ว่าเธอเพิ่งเลิกงานแต่แม่ของเธอก็บอกว่ารออยู่ที่ร้านจัดเสื้อเธอรีบกลับมาทันทีและถามว่ามาที่นี่ได้ยังไงแม่ก็บอกว่ารู้ว่านางเอกโกหกว่าฝึกงานอยู่ที่บริษัทใหญ่แม่ก็หันมาคุยกับท่านเทพว่าลูกคงอายไม่กล้าบอกว่าทำงานพาร์ทไทม์อยู่ที่นี่นางเอกก็รีบบอกท่านเทพว่ามันไม่ใช่แบบนั้นแล้วแม่ก็บอกกับท่านเทพว่าอยากจะตัดชุดใหม่นางเอกก็รีบปามแม่แต่ผู้ช่วยก็บอกว่าดีจังที่ลูกค้าคนสุดท้ายเป็นแม่ของนางเอกแล้วนางเอกก็ไม่พอใจแม่จะให้แม่ออกไปจากร้านท่านเทพก็บอกกับแม่ว่าให้แม่กลับไปก่อนเดี๋ยวเอาไว้ค่อยมาคุยกันใหม่แล้วเขาก็เห็นว่าผ้าพันคอของแม่ตกอยู่นางเอกก็พาแม่ออกไปคุยข้างนอกต่อว่าที่แม่มาตามสืบเรื่องของเธอแม่ก็บอกว่าแม่ไม่มีสิทธิ์เลยเหรอที่อยากรู้ว่าตัวของตัวเองทำอะไรอยู่อายุขนาดนี้แล้วยังมาทำงานพาร์ทไทม์แบบนี้นางเอกก็ถอนหายใจด้วยความเบื่อหน่ายก็เลยตัดบทไปว่าจะให้ตังแม่ไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ในห้างอย่ามาวุ่นวายกับชีวิตของเธออีกแม่ก็บอกว่าไม่ได้เจอลูกสาวคนเดียวของเธอมาตั้งนานแล้วแต่มันคงเป็นความผิดของแม่เองที่มาหาเพราะว่าเป็นห่วงแล้วแม่ก็ตัดสินใจกลับไป ระหว่างนั้นท่านเทพก็เอาผ้าพันคอของแม่มาสัมผัสดูก็เลยเห็นว่าแม่ของเธอกำลังป่วยแต่ก็กำชับน้องสาวว่าห้ามบอกนางเอกเด็ดขาดวันต่อมานางเอกก็มาทำงานด้วยอารมณ์บูดๆท่านเทพได้โอกาสถามว่าทำไมคนรักกันถึงได้เกลียดกันแล้วทำไมคนเกลียดกันถึงรักกันได้เธอถามว่าถามเรื่องแม่เธอใช่ไหมเขาก็เลยทวงถามเรื่องที่เธอจะสอนความรู้สึกของมนุษย์แล้วก็ถามไปว่าทำไมถึงได้เกลียดแม่ทั้งที่ตัวเองรักแม่แล้วนางเอกก็หันมาย้อนถามว่าจะไปจากที่นี่จริงๆเหรอเขาก็บอกว่าตัวเขาไม่ได้เป็นของที่นี่ตั้งแต่แรกเธอก็ถามด้วยความเสียใจว่าจะไปโดยที่ไม่บอกกันก่อนเลยเหรอเธอก็เป็นส่วนหนึ่งของร้านนี้แต่ทำไมไม่รู้อยู่คนเดียวส่วนเรื่องรักกันเกลียดกันเธอไม่รู้หรอกรู้แค่ว่าตอนนี้เธอเกลียดเขามากๆพวกนายสองคนไม่เคยสนใจความรู้สึกเธอเลยใช่ไหมแต่ถ้าพวกนายไปกันจริงๆเธอก็คงเสียใจมากๆแล้วเขาจะรู้สึกยังไงถ้าไม่ได้เจอกับเธออีกท่านเทพก็เหมือนกำลังจะได้เรียนรู้ความรู้สึกเธอก็บอกว่าเธอมีความสุขที่ได้ทำงานที่นี่และเธอก็กำลังจะออกไปเขาจับเธอเอาไว้แล้วก็บอกว่าเขาจะตัดชุดให้กับแม่ของเธอนางเอกก็คิดอีกว่าเขาคงรีบจะไปจากที่นี่ใช่ไหมแต่เขาก็บอกว่าแม่เธอต้องการเยียวยาต่างหากขอให้เล่าเรื่องเธอกับแม่ให้ฟังได้ไหมเธอก็บอกว่าแม่ของเธอเคยเป็นนักกรีฑาดาวรุ่งระดับประเทศที่มีถ้วยรางวัลมากมายแต่แม่ต้องมาหยุดทำตามฝันเพราะว่าตั้งท้องเธอและเธอก็เห็นแม่ร้องไห้ครั้งแรกตอนที่ถือถ้วยรางวัลทั้งที่แม่เป็นคนที่เข้มแข็งมาโดยตลอดเธอก็เลยคิดว่าถ้าไม่มีเธอชีวิตของแม่จะเป็นยังไงแม่คงได้อยู่บนลู่วิ่งบนโพเดียมรับรางวัลอย่างมีความสุขก็เลยอดรู้สึกผิดต่อแม่ไม่ได้ว่าเป็นลูกที่ไม่เอาไหนจนเธอร้องไห้ท่านเทพก็ไปปาดน้ำตาให้กับเธอแล้วเธอก็ขอร้องให้ท่านเทพตัดชุดให้กับแม่ของเธอหลังจากนั้นนางเอกก็แอบย่องมาที่ร้านกลางดึกแต่ก็ไม่รอดพ้นสายตาท่านเทพไปได้เธอก็เลยบอกว่าอยากรู้เรื่องที่แม่มาคุยกับท่านเทพท่านเทพก็บอกว่าแม่เอาเสื้อตัวนี้มาให้เป็นแบบตัดชุดแล้วก็บอกว่าห่วงลูกสาวของเธอมากๆเพราะตั้งแต่เลิกกับแฟนหนุ่มไปเธอก็มีเรื่องเครียดและคิดมากมาตลอดแต่พอเห็นลูกสาวได้มาทำงานที่นี่เธอก็มีรอยยิ้มและมีความสุขมากๆก็เลยขอขอบคุณท่านเทพแล้วเขาก็จับมือเธอให้เธอไปสัมผัสเสื้อของแม่ที่หุ่นให้เธอได้เห็นความทรงจำของแม่ไปด้วยกันเสื้อตัวนี้ก็คือเสื้อที่เธอให้แม่เป็นของขวัญวันเกิดเธอก็บอกกับท่านเทพว่าแม่ชอบเสื้อตัวนี้มากๆใส่อวดไปหลายปีท่านเทพก็บอกว่าเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อที่ดีที่สุดและแม่ก็ยังบอกอีกว่าอยากใส่เสื้อที่ลูกสาวซื้อให้เพื่อเป็นกำลังใจของเธอท่านเทพก็บอกให้เธอลองเปิดใจคุยกับแม่ดูว่าจริงๆแล้วเธอรู้สึกยังไง ถ้าเธอไม่แสดงออกมาก็ไม่มีใครรู้ว่ารู้สึกยังไง แต่นางเอกก็บอกว่าเคยพยายามคุยกับแม่แล้ว แต่ก็ลงเอยด้วยการทะเลาะกันทุกครั้ง ท่านเทพก็ให้เธอพยายามต่อไป และเธอต้องทำมันได้ จากนั้นพวกเขาก็บรรจงตัดเย็บเสื้อผ้า และเมื่อแม่เธอมาสวมใส่ แม่ก็ชอบมันมากๆ และท่านเทพก็มอบเข็มกลัดที่นางเอกเป็นคนทำให้กับแม่ของเธอ แล้วเขาก็ขอให้เชื่อในตัวลูกสาวว่าเธอต้องดูแลตัวเองได้ และขอให้บอกกับลูกสาวเรื่องที่ตัวเธอนั้นป่วย แม่ก็บอกว่าแปลกมากเลยที่ใส่ชุดนี้แล้วกลับรู้สึกสบายใจขึ้น เธอเข้าใจแล้วว่าทำไมลูกสาวถึงชอบที่นี่ ถ้าที่นี่หายไปแม่ก็คงเสียใจเหมือนกัน จากนั้นนางเอกก็พาแม่กลับบ้านไป แม่ยังดูชื่นชอบชุดไม่หาย แล้วนางเอกก็เอ่ยปากขอโทษ โดยเฉพาะเรื่องที่เธอเกิดมาแล้วทำให้ความฝันของแม่ต้องหายไป ที่จริงเธอควรจะเป็นลูกที่ดีกว่านี้ แล้วเธอก็พลางร้องไห้ออกมา จนแม่สั่งให้หยุดร้องไห้ บอกว่าเธอไม่ต้องมาสงสารแม่ แม่ภูมิใจในตัวเองมากที่สุด ถึงแม้ว่าจะเกิดมาในครอบครัวยากจน แต่เธอก็ได้ที่หนึ่งในการแข่งขัน แต่งงานแล้วก็มีลูกสาวที่ทั้งสวยและฉลาด น่าสงสารตรงไหน ตอนที่ท้องก็ยอมรับว่าเสียใจที่ต้องเลิกเล่นกีฬา แต่ทันทีที่เห็นหน้าลูกตัวเล็กๆ น่ารักน่ารัก ก็มีความสุขเหมือนได้อยู่บนจุดสูงสุดของโลก ตั้งแต่นั้นทุกวันของเธอก็มีแต่ความสุข นางเอกถึงกับน้ำตาไหลพราก แม่ก็กอดเธอเอาไว้ ปลอบใจเธอ แล้วก็บอกว่าการมีลูกคือทางเลือกที่ดีที่สุดของแม่ ควรภูมิใจในตัวแม่สิ จากนั้นแม่ก็บอกกับเธอว่าจะต้องเข้ารับการผ่าตัดหัวใจ ผ่าตัดง่ายๆ ไม่ต้องเป็นห่วงอะไร แค่ไม่อยากใส่เสื้อผ้าเก่าๆไปโรงพยาบาล นางเอกก็ร้องไห้ เป็นห่วงแม่ว่าทำไมไม่บอกกันก่อนหน้านี้ ถ้าแม่ตายไป เธอก็จะตายไปด้วยเหมือนกัน แล้วก็บอกว่าจะตามติดชีวิตแม่ตลอดไป แล้วแม่ก็บอกว่าชอบเข็มกลัดที่เธอทำให้มากเลย นางเอกก็มีความสุขกับแม่ แม่ก็หยอกล้อเธออย่างมีความสุข แล้วเสื้อในหุ่นก็วาบหายไป เป็นการจบการเยียวยาจิตใจคนที่หนึ่งหมื่นอย่างสมบูรณ์แบบ แล้วผู้ช่วยก็ชวนท่านเทพกลับสวรรค์ แต่เขากลับบอกว่ามนุษย์นี่แปลกดีเนอะ แต่เป็นความแปลกที่น่าเหลือเชื่อ ผู้ช่วยก็บอกว่าอย่ายึดติดกับที่นี่เลย ถึงจะอยู่ที่นี่ แต่สุดท้ายก็แตกดับไปอยู่ดี เขาบอกว่าเขารู้ แต่พอคิดว่าจะจากที่นี่ไป ใจของเขามันก็เจ็บปวด ผู้ช่วยถึงกับแปลกใจที่เขามีความรู้สึก แล้วท่านเทพก็บอกว่าที่เขาขโมยเสื้อคลุมของเทพีก็เพื่อเติมเต็มตัวเอง และคิดไปว่าไม่มีอะไรดีไปกว่าความสวยงามของเสื้อผ้า จนกระทั่งได้มาตัดชุดให้กับมนุษย์ และได้เรียนรู้ว่าหัวใจของมนุษย์คือการหลงไหล โศกเศร้า เกลียดชัง ความสุข ความรู้สึกผิด โหยหา และความรู้สึกรักที่มีต่อใครสักคน เขาอยากจะรู้สึกถึงอารมณ์เหล่านั้นให้ได้มากกว่านี้ เขาจะต้องทำยังไง ผู้ช่วยก็รู้ทันทีว่าเขาไม่อยากกลับไปสวรรค์ ท่านเทพก็ขอโทษ บอกว่าจะอยู่ต่อที่นี่อีกสักนิด ให้กลับไปรอเขาได้ไหม แล้วเขาก็เข้าไปกอดลาผู้ช่วย แล้วผู้ช่วยก็วาร์ปหายไป แล้วเทพีก็มาหาเขา เขาก็บอกว่าเข้าใจแล้วว่าทำไมเทพีส่งเขามาที่นี่ การตัดชุดให้กับมนุษย์ต้องรักพวกเขาก่อน ไม่ว่าเสื้อผ้าจะงดงามสักแค่ไหน ถ้าปราศจากความรักก็ไม่มีความหมาย เขาอยากจะอยู่ที่นี่ และอยากจะสนุกกับความรู้สึกที่ได้เรียนรู้จากที่นี่ เทพีก็บอกว่ามันไม่ง่ายเลยนะ แน่ใจแล้วใช่ไหม และเขาก็ยืนยันที่จะอยู่ที่นี่ต่อ หลังจากนั้นนางเอกก็รีบร้อนมาหาเขา คิดว่าจะมาไม่ทันซะแล้ว มาบอกว่าขอขอบคุณที่ทำให้เธอคืนดีกับแม่ เขาบอกว่าให้ตามเขาไป เดี๋ยวเขาจะตอบคำถามเธอเองทั้งหมด เธอก็รู้ทันทีว่าเขาไม่กลับไปแล้ว เลยรีบเข้ามาสวมกอดเขาเอาไว้ และเขาก็โอบกอดเธอเช่นกัน จนผู้ช่วยกลับมาบอกว่าจะอยู่ด้วยกัน แต่เขาก็ไล่ให้ออกไปก่อน เพราะไม่อยากให้รบกวนความรู้สึกที่เขากำลังซึมซับมันอยู่ หลังจากนั้นทั้งสามก็เปิดร้านตัดเสื้อเหมือนเดิม และรอต้อนรับลูกค้าคนใหม่อยู่เสมอ และเรื่องราวก็จบลง และในโลกแห่งความจริง เสื้อผ้าอาจจะทำให้เราดูดี มีความมั่นใจขึ้นได้ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะยกระดับจิตใจของคนเราให้มันสูงขึ้นได้ อย่ามองคนแค่รูปลักษณ์ภายนอกกันอย่างเดียวนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ